วันนี้เป็นอัปเดต phorlova ว่างั้นวันนี้จะมาเปิด phorlova อย่างที่ตั้งใจไว้ดีกว่านะ ส่วนเรื่องทีมผมไม่มีนะ ไม่มีตัวละครที่เล่นกับ ที่เขาแนะนำล็อกเซียกับ แคนเทล่า แม่งมาคู่กันซะด้วย โอเค คลิปนี้จะรีบตัดรีบลงนะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาลองดูดีกว่า อันนี้อะไร อ๋อ ทดลอง บอกไว้ก่อนนะว่า 3,900 เพชรที่ผมจะเปิดเนี่ย คือผมเปิดไปแล้วก่อนหน้านี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน มันมีเท่าไหร่วะ 1 2 3 4 5 7 3 5 40 4 5 50 5 5 60 ประมาณ 60 โลนะทุกคน แต่ว่าเนี่ยผมอย่างที่เห็น cartethyia เป็น S1 มาลุ้นกันว่าดวงผมจะมีหรือไม่มี ไป let's go ถ้าออก 10 โลแรก ถือว่าโชคดี คลิปจะได้จบลงไวๆ ไป let's go โอ้ ไม่ออก โอเค หมดตูด ทำยังไงก็หมดตูดอยู่ดีฮะ เฮ้ยโหอย่างน้อย โอ้ โอ้ รีบ ต้องรีบหน่อย ได้เป็นทางด้านของ ฟิชั่น บลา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  ไม่รู้นะว่ามาใช้ทดแทนได้หรือเปล่า เพราะผมมั่นใจว่าผมน่าจะเก็บเพชรเติม ตู้อาวุธไม่น่าทัน มา อันนี้คือการันตีแน่ๆและออกทองแน่ๆ แต่ไม่รู้จะออกอะไร Let's go ฮะ Let's go Let's go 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 อุ้ย เหี้ยมาไว เฮ้ย
さあ一緒にこの誰もが望むコンサートを完璧に仕上げましょう。
ขอบคุณ Wuthering Waves ที่ไม่ทอดทิ้งผม กลัวตู้แคนเทล่าไม่น่ารอด ผมเดาอยู่อย่างนั้นนะ อย่างน้อยก็ขอสักตัวมาเล่นดีๆ
大丈夫。この光であなたを守ってあげる。
ขอสัก คน มาอยู่ในทีม ของน้องพันโล จะได้เล่นดีๆหน่อย โอเคฮะ ว้าว ขอบคุณเกมที่ไม่ทิ้งผม เดี๋ยวนี้เปิดตู้ให้หมดเลย อาวุธอะผมไม่ชัวร์อยู่แล้วว่ามันจะออก หรือไม่ออก แลกหมดละ เจอกันอีกเดือนกว่า มาสำหรับตู้อาวุธผมมีอยู่ 14 โล แต่จะเปิดให้หมดแล้ว ล่าสุดก็ เนี่ยผม นี่เป็นดาบ cartethyia มันไม่น่าออกหรอก 10 โลแรกไม่ออกไปแล้ว ขอแค่ออกอาวุธที่มันใช้นางได้ก็พอ โอเค ไม่มีอะไรดีๆ ขอบคุณมาก มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ ถ้าผมเปลี่ยนตอนนี้มันจะทันไหม ไม่รู้อะลองดูแล้วกันฮะ การันตีจะเปลี่ยนไหม ไม่น่าเปลี่ยนมั้ง แต่อาวุธแบบผมมันเพิ่งออกไปดิ น่าจะลองวัดดวงดูอะ ไม่ออกอยู่ละ โอเคครู เซ็ง ไหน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 เปิดให้หมดเนี่ย ชึบชึบชึบขอเปิดให้หมดหน่อยแล้วกันนะ จะได้ไม่ค้างคา ดูนาคัตเตอร์ โอเค มา โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้กับตู้พะโล้ของเรา นะ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะทุกคน คลิปนี้ค่อนข้างมาเร็วไปเร็วนิดหนึ่งนะ ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายเย้